ช่วยในการประหยัดปุ๋ยลงมาได้ถึง 50% เลยนะครับ ตัวนี้เกษตรกรเป็นคนให้ฉายานี้เลยครับ เพราะว่าเอาไปทำให้ผสมปุ๋ย เนี่ยสวัสดีครับ
เฮียสวัสดีครับ
ครับ
หัวเชื้อผสมปุ๋ยไทแคปมีประโยชน์อย่างไรบ้างครับ
อ๋อหัวเชื้อตัวนี้ป่ะครับเนี่ยตัวที่กำลังจัดอยู่เลยใช่ตัวนี้ไหมฮะ
ใช่ครับ
อ๋อครับนี่ครับก็คือเป็นหัวเชื้อไทยแคปแฮปปี้เดย์นะครับช่วยในการประหยัดปุ๋ยลงมาได้ถึง 50% เลยนะครับ ตัวนี้เกษตรกรเป็นคนให้ฉายานี้เลยครับ เพราะว่าเอาไปทำให้ผสมปุ๋ยแล้วก็หว่านลงในนาข้าวในอ้อยในมันในสำปะหลังเนี่ยทำให้ประหยัดลงปุ๋ยมาถึงครึ่งหนึ่งเลยนะครับ คือ 50% เลย ก็สมมุติยกตัวอย่างให้ฟังอย่างเราใช้ 30-00 ตราแมวเงิน 1 กระสอบนะครับ แล้วก็ผสมหัวเชื้อไทยแคป1กิโลปกติหว่านได้ 2 ไร่ แต่ถ้าผสมหัวเชื้อไทยแคปแล้วนี่หว่านไปเลย 3 ไร่ถึง 4 ไร่ครับ รากออกนี่เยอะมากๆเลย แล้วก็เขียวทนเขียวนานเขียวใบตั้งนะครับ นี่ก็คือประโยชน์ของหัวเชื้อไทยแคปแฮปปี้เดย์ประหยัดปุ๋ยลงมาได้ 50% เลยครับ